ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ มีพันธกิจหรือคำมั่นสัญญาให้กับผู้นำและสมาชิกสามหัวข้อใหญ่ๆดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเราจะสร้างคุณประโยชน์แก่ผู้คนมากมายแผ่ขยายกว้างไกลไม่จำกัดเพศวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมและเขตประเทศ ข้อที่สองนะคะจะไม่สร้างความเดือดร้อนเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดแม้แต่ผู้เดียวนะคะข้อที่สามจะไม่กระทำการสิ่งใดที่ผิดกฎหมายผิดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามในแต่ละกลุ่มชุมชนนั่นเองนะคะวันนี้ครูมาดามปุ้ยมาให้คำมั่นสัญญากับใครหลายๆคนที่อยากจะเข้ามาในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์อยากจะเข้ามาเรียนรู้ว่าชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์คืออะไรรายละเอียดเพิ่มเติมกล่องข้อความครูมาดามปุ้ยยินดีให้คำแนะนำสวัสดี